อ่าดำแท้
โอ้ยงานดำลายลายดำนี่ว่า
แต่มันเฮ็ด อันนี้หยังเนี่ย
ที่ว่าไปเฮ็ดด้ามขวาน
บ่อันนี้หยัง
ไม่ไม่อยู่ข้างนี้
ไม้ยูคาบ่ไม้ยูคาคือเป็นสิ
เดี๋ยวกูตัดไปอีกทาง
แม่นอยู่เอาไปโลด
เอาได้บ่
อันนั้นนี่คือหยังยุงบ่
ไม่อยู่แต่ว่ามันหลายอายุเดี๋ยวปี
ยุง ยุงยุงตับกล้วยบ่
โอ้เดี๋ยวยุงอันนี้แหละยุงกับสี่โมงไอ้เพียงนี่
งามเติบอยู่
แต่ว่านี่มันห่างนะ
เดี๋ยวผมอ่านจริงอยู่ต้องเอาลายไหน
มันมีหลายอายุกูหาก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวคิด
มันมันใส่มอไซค์ได้บ่ <laughs> จะว่าว่ามือหลัง
เอารถอีตุกมาก็ได้รถอีตุก
อีแตนนี่แตนนี่สิ่งไง
ไม่กูเป็นทอนกับพี่ได้เว้ย
ใส่อยู่ใส่เจ้าเสียงไว้ใส่นะ เอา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 ว่าผมผมไปต่อเติมปืนได้มันมันไม่เฮ็ดให้
โอ้มันหลายตอน กูหาก่อน
ปืนมีเสน่ห์ งามเติบเป็นหัก
มีอะไรกูสิ
พี่น้อง อันนี้ก็อันเดียวกันนั่นบ่
เป็นไม้บ่
แม่นไม่แล้วมันเป็นปูนหรอกถ้าปูนกับกำแพง
มันก็ไม่ ไม่ไม่
เอออันเดียวกันอันเดียวกัน
นี่ว่าเขาที่แรกกูสร้างอันบ้าน
มันคือเบาแท้
เขา ห้าคน
มันมันโดดแล้วนะ
มันบดบดก็จังสี่ละมันบด
ได้ด้วยได้อยู่ผมเฮ็ดได้ผมมีกบมีหยังมีหยังทุกอย่าง
ขาย มาถึงจะมีห้ายุมีใส่วุ้นสองสามสองอันอันบักเล่บักเก
เสียงไว้ซะ เด้ออันนี้จองแล้วเด้อของผมเด้อ
เอาไปเฮ็ดด้ามขวานด้ามมีดขาย
ได้เฮ็ดหนังจิกก็ได้เฮ็ดงามหนังจิกก็ผมก็เฮ็ดได้
แต่ว่ามันไม่ยุ่ง แต่ว่ามึงมึงฟันมันงามกว่าไม่ยุ่ง
แม่นแม่นมันมันมันทันหูดอกตอนนี้คือถึกเจียออกแล้วก็สิเฮ็ดไร
อันนี้เราไม่ยุ่งแค่กูเราไปเอามึง
แม่น เอาไว้กับมือมันเถอะ อันนี้ก็ซ้ำ เอ่อ
เดี๋ยวไปอยู่ข้างที่อย่างมึงเลย
คือลูกพี่ลูกน้องกัน ไม่อยู่ข้ามบ่ครับเอาไว้หยัง
โอ้ยมึงจะไปอยู่
ใส่อยู่ใส่เอ๊ะอิหยังนั่นโคโลอยู่นั่น นี่ครับต้นลำไยเบิ่งเด้อ โอบโอบโอบกว่า
ตามันหลายตัวมันคือสิลา
แม่นมันได้มันมันมันเฒ่าอ่ะ
เนี่ยมันเฒ่าแล้ว
ตั้งแต่อีพอ อีพอจะตายอยู่อ่ะ
ไหวก็ปลูกกับ
แม่นวะ
ปลูกต้นมันได้ได้บ่ได้ปลูกพันธุ์นี้
ตั้งแต่เราตายก็จักปีแล้วคือ
โอ้ย ไม่ใช่
ฮอดฮอดยี่สิบยัง
ไม่ใช่ตาไม่ใช่สีดาจักปี
พญาสีดาหกสิบสี่ เราตายแล้ว
บ่จักปีแล้ว ตายจักปีแล้ว
ก็ กับผมตายตอนอายุสิบสองปี ตอนนี้ผมสี่สิบห้า
ครับเล่ากับอะไรกูยัง
<laughs> ก็
สีดาไปด้วย
กับผมลบอยู่
ไม่ไม่สีดา
ผมสี่สิบห้าผมตายตอนผมอยู่ปหกปหกผมสอบตกปีหนึ่งเงินบ่ล่ะผมสิบสามปี นั่นน่ะผมนั่งห้องไห้อยู่เออวันไหนอยู่วันไหนแบบนี้น่ะ นั่งห้องไห้คือพยายามพยายามกับพยายอย่าง พี่ใหญ่อะ อ่าพี่ใหญ่ซักเราเราพาพ่อไปปัวอยู่บุรีรัมย์แล้วก็อ่าพ่อผมไปแล้วเด้อท่านพยพยายามบอก ผมเลยไปบ่เป็น ไม้ไม้ท่อนไม้ท่อนญี่ปุ่นก็มี
คนคือไม่ยุ่งเขาตัดเป็นสองสิบเป็นสอง
อยู่ไสแม่นแม่น
นี่ละเวียน
อันนี้ก็แม่นเนี่ยผมเดี๋ยวเบิ่งอ่ะ
ตัดไปสิ
อันนี้มันเอาไปกินเก็บ
มีอยู่มันมันแค่
พูดเออน้ำหนักให้เว้ย
เปล่าเรียกว่าเอารถอีตุกมาก่อนเคยหาเรื่องให้
นี่ครับ แม่น เจ้าไปเสี่ยงไว้ไสเนี่ยอันนี้ก็แม่นนั่นๆๆทอดนั่น
กูเสีย
นั่นนั่นนั่นโคโลอันนั้นเอาไว้ให้มันคือไว้สอยซื่อ
เดี๋ยวกูเสีย
โอ้ไกลอยู่นั่นบ่ อ่าเอาไปต่อเติม เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันอยู่อันกินทาง อันเป็นปืนเนี่ยคือได้แต่หักเด้อ อู้นี่ อู้เต็มๆเลยเนี่ยนี่พี่น้อง นี่ แม่นเลยไม้ยูงเต็มๆเลย อันนี้คือมันมีที่มาที่ไปครับสมัยก่อนบางทีเขาบ่ผิดกฎหมายดอกได้อันนั้นแม่นเลย
แอนเบิร์ดบอกไว้
เจ้าเสียงนี่เสียงแล้วบ่
เสียง แต่ก่อนมันเป็นพุ่มไม้
บ่แม่นผมถ่ายวิดีโอ
มันเป็นพุ่มไม้ที่เสียงไม้มันเป็น ไม้มันเล่าไอ้ที่ต้องไปเล่นแปลง
ซ้ำนี่ก็แปลงได้อยู่แปลงได้อยู่อันนี้ก็บ่แม่นบ่
โอ้
บ่แม่นเนาะ ไม้จิกไม้สัก
มันนี่ไม้บ่แม่นไม้ธรรมดา
แม่นเบิ่งแตะปวกกินก็พอแห้งอะ
อันนี้ไม้แก่นหลอน
แกนร่อน
แก่นหลอนดง
มาส่งให้เนาะไม้แกนร่อน ได้ความรู้ครับผมอันนี้ก็ผมยันอยู่ คิดว่าแม่นเด้อ แต่ผมบ่ทันได้เกี่ยวบ่ทันหยัง อันนี้ก็สิเป็นไม้นี่แข็งกันนะ อันนี้ก็คืออยู่เนาะคนให้ ไม้จิกจิกบ่คือต้นสัตว์
ไม้แก่นหลอนดง
อืม
ไม้ดง
ครับอันนี้ผมผมต้องการความรู้แต่อันนั้นเต็มๆเลยครับผมเดี๋ยวเบิ่งคือรู้ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าฝากติดตามนะครับจากผมใส่ หากไม้ ไม้ประดู่ อันนี้เป็นหากไม้ยูงนะครับ ฝากเด้อผู้ใดอยากได้ จัด ครับแค่นั้นเอง เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสองศูนย์ห้าห้าโทรมาหาผมนี่แหละ อ่ะอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ธรรมชาติ ซ้ำนี่แหละ